สวัสดีครับพี่เพื่อนๆครับแก้ปัญหาโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับหรือ ZAP SAP นั่นเองวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเล่นไลน์ได้สอง ID นะฮะใครที่รู้แล้วก็ก็รู้ไปฮะใครที่ยังไม่รู้ก็ทำตามนี้นะครับง่ายๆครับเข้าเว็บครับเบราว์เซอร์ search คำว่า ดูนะครับพิมพ์คำว่า ไลน์ นี่นะครับนี่นะครับพิมพ์อย่างนี้นะครับ กดไปก็จะมีเว็บให้ดาวน์โหลดเยอะแยะแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้เราจะเลือกอันแรกในการดาวน์โหลดนะครับเวอร์ชัน สี่จุดหกจุดศูนย์ เราต้องดูด้วยนะฮะเพื่อนๆว่าเว็บที่เราโหลดเนี่ยไว้ใจได้แค่ไหนมันมันแฝงสแปมมันแฝงมาไหมนะครับแต่เท่าที่ผมทดลองใช้นะครับเว็บนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับเกี่ยวกับตัว .apk นะครับที่ปล่อยให้โหลดแล้วก็จะโหลดจากเว็บนี้กันนี่นะครับก็จะมีปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ กดเข้าไป รอแป๊บหนึ่ง ก็จะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดเพียบเลยนะครับใช้เซิร์ฟเวอร์ของอะไรก็ได้ก็กดดาวน์โหลดไปฮะนี่ก็จะขึ้นมาให้กดให้ดาวน์โหลดก็โหลดเข้าไป รอสักครู่ อ่าทีนี้เราโหลดเสร็จแล้วนะครับมันขึ้น finish แล้วเราก็กดนะครับเข้าไปเลย นะครับก็จะขึ้นแอปขึ้นมาเนี่ยนะฮะก็กดเข้าไปเลยครับติดตั้งนี่ครับ จะเป็นลายสีม่วงนะครับลาย Purple นะครับอะไรเนี่ยแหละอ่านเพราะอ่านอย่างนี้นะก็ติดตั้งเข้าไปนะฮะ เสร็จแล้ว ทีนี้จะลองเปิดดูกันนี่ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ก็เป็นลายปกติครับแต่ตัวหนังสือจะเป็นสีม่วงนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง ID ไลน์ เนี่ยนะครับลายแล้วก็ลายตัวหลักนะครับแล้วก็ลายตัวสีม่วงนี่ก็อีกลาย ID หนึ่งนะครับใช้ได้สอง ID นะครับในหนึ่งก็ขอขอบคุณนะฮะที่ติดตามชมกันมานะครับนี่ก็เป็นวิธีที่ทำลายได้สอง ID ไม่รู้ว่าคลิปนี้นะครับสอนทำจะมีปัญหาอะไรกับบริษัทไลน์หรือยังไงนะครับเพราะเราโหลดเป็นเพราะว่าตัวแอปไลน์สีม่วงเนี่ยเป็นนักพัฒนาทำมานะครับยังไงนะครับบริษัทไลน์หรืออะไรดูคลิปเราอยู่นะฮะถ้ามันผิดกติกาผิดกฎหมายอะไรเนี่ยแจ้งเราก่อนนะฮะเออสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณนะ ขอบคุณมากๆจ้าเพื่อนๆ